สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องภูมิพาโชคคือเก่าค่ะ มื้อนี้แอดก็บ่มีหยังหลายค่ะ จะพามาชมความน่ารักของน้องภูมิค่ะ เพื่อ เอฟ ซี ท่านใดคิดฮอดน้องภูมิเด้อค่ะ อ้าว เนี่ยค่ะน้องภูมิเล่น มาชมกิจวัตรประจำวันของน้องภูมิค่ะ น้องภูมิทำอะไรครับ
ครับ
ส่งจูบ เอฟ ซี หน่อย ส่งจูบ เอฟ ซี หน่อยลูก โอ้ย โอ้ย อ่ะยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน น้องภูมิยิ้มหวานก่อน
บาย
นี่แหละค่ะ มักหลายจักรยานคันเนี่ย กะมาชมความน่ารักก่อนค่ะ เพราะว่า กะจะอัปเดตน้องภูมิให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้รับชมกันค่ะ ทะเอ๋ ไปไปดูปลาปะ ดูปลาไหม ดูปลาไหม มา
บ้า
มาดูปลาปะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว
ได้ ออก ได้ ได้
ครับ มา มาเดินตามแม่มา ไปเลย น้องภูมิเดิน เดินก่อนเลยลูก ไป นี่แหละค่ะ ชมความน่ารักของน้องภูมิค่ะ ได้หยังมามาทิมให้ปลาเบิด โอ้ย ปลามีหอย ไหนหอยน่ะ หอยอยู่ไหนลูก
บ้า
ไหนปลา
บ้า บ้า บ้าบ้า บ้า
อ๋อ อยากให้อาหารปลาเหรอลูก เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวแม่เอาให้ อ่ะ อ่ะ น้องภูมิมาจับเร็ว เอามือมา เอามือมา ขอ ขอทำไง ครับก่อน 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 ถ้าไม่ครับแม่ไม่ให้ ครับก่อน ครับก่อนครับ ครับ จับ ขอทีนี้ขอ ขอ มา ขอก่อน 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 ขอก่อน
บ้า
อ๋อ จะใส่นี่เหรอ อ่ะ เอาให้ปลากินเด้อ เนี่ยค่ะ ความน้องภูมิกับเป็นเด็กที่ว่ามีความเมตตากับสัตว์เด้อค่ะ ทุกชนิดเลยสังเกตเบิ่งแล้วค่ะ ย้านแต่แมวแต่หมาแต่อิหยังบ่ได้กินค่ะ ไก่หมู่นั่นค่ะ แกจะเป็นคนแบบนี้แต่น้อยแล้วค่ะ ก็แปลกใจอยู่
ยี่ บา
ปลาเหรอลูก ไหนปลาไหนภูมิให้อาหารปลา โอ้ยน้องภูมิให้อาหารปลา ปลาไปไซเบิร์ดเนาะ
บา
ปลาไปไซเบิร์ดเนาะ
มา
พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามารับชม เอฟ ซี ท่านใดที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อค่ะเพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขี่ม้าไหมลูก ขี่ม้าไหม
ได้
ออกได้ นี่แหละค่ะน้องภูมิก็ได้ขี่ม้าหมุนค่ะ
บา ด้วยโอ แด โอ แล้ว
นี่แหละค่ะ ความน่ารักของเด็กน้อย ไร้เดียงสา บ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อนลูกบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหละค่ะเดี๋ยวจะพามันส่งจูบกับน้องภูมินะค่ะไหนส่งจูบ เอฟ ซี หน่อยลูก ส่งจูบหน่อยเร็ว ส่งจูบหน่อย กำลังสนใจน้ำป่าอยู่ค่ะ
บาบา
อุ้ยปลาเยอะมากเลย เอาส่งจูบก่อนอู้นี่ไงปลา เนี่ยค่ะปลา
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ดดดดดดด อะไร บาบาบา บาบา
ให้อาหารไหม ให้อาหารไหม ไหนไหนขอก่อน ขอก่อนเอาครับก่อนครับก่อนแม่จะให้อาหารปลาเลยครับ เอาครับก่อนครับก่อน
ด
มามานี่มานี่ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะปลาน้องพุ่มอยากให้อาหารปลาค่ะ สะท้อนแสง น้องภูมิ บายบาย เอฟ ซี ก่อนบายบายส่งจูบโอ้ยส่งจูบแล้ว ส่งจูบแล้ว
ดด ดด อ่ะ
ไม่ใส่รองเท้าอ่ะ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 อันนี้อาหารปลา นี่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 เอาไหมนี่ น้องภูมิ ภูมิครับ ภูมิครับอาหารปลาไหมลูก นี่นี่อาหารปลาเอาขอก่อน ขอก่อน ขอก่อนขอครับด้วยครับด้วย ขอขอทีนี้ขอ ขอมาเอามือแบมือมา อ่ะให้อาหารปลาเลยทีนี้ นี่ค่ะ น้องภูมิเป็นเด็กที่ว่า อันนี้แหละค่ะ ไป มาให้อาหารปลามา เนี่ยค่ะ เห็นบ่ น้องภูมิให้อาหารปลาค่ะ
ปลา
นี่ปลาเยอะมากเลย
ปลา
อู้ปลาเยอะมากเลย
อู
เยอะไหม
อะไร
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ